บักหุ่งกับลูกนึงกับห้าสองร้อยเขาก็ต้องซื้อกินแต่ว่าเป็นหยังจ้ะ เนาะเนี่ยยั่วๆแล้วเพื่อนๆมากินตำส้มบักหุ่งกับยายแอดเด้อเพื่อนๆจ๋า ถ้าต้องอยู่เป็นมิตรสัมพันธ์ต่อกันดีๆนะเพื่อนๆมันสิดีดีต่อใจกันมากๆเลยตอนนี้จ้ะช่วงล็อกดาวน์เนาะ เราอยู่ กัน อยู่นำกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ต้องอยู่ ต้องอยู่กันเพื่อนๆเขาต้องมาเก่า ว่า แซ่บเนาะตามกันเนาะ ไปเบิ่ง กินแล้วจ้า เพื่อนเป็นไง ต้องอยู่เมืองนอกกลับบ้านบ่ได้ แต่เขาสิล็อกต่ออีกถ้าเขาล็อกต่ออีกจนถึงเมษาก็ โอ้โหจักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเพื่อนๆจ๋ากลับบ้านบ่ได้จ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้เด้อเพื่อนๆเป็นกำลังใจกับ YouTube นำกันเนาะข่อยเขาไปเบิ่งเจ้าเขาไปเบิ่งข่อย ต่างคนต่างให้กำลังใจเนาะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ เจอเจอยายแอดคลิปต่อไปเด้อค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า กินตำบักฮุงเด้อกินตำบักฮุงกับยายแอดมื้อนี้ กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเท่านี้แล้วเพื่อนๆ ครับ โอ้กินแค่นี้ก็คุ้มใจเด้ เพราะว่าของจากไทยมามันแพงฮะ แต่บางเมืองไทยเขาก็คือสิธรรมดา อืม ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้อยากขอสวัสดี บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ